มาออกแล้ว ขณะนี้พิชิตมังกรเป็นตัวนำศิรประภาที่สอง เดชไหมฟ้าที่สามที่ป้ายสี่พิชิตมังกรยังคงเป็นตัวนำศิรประภาที่สองเดชไหมฟ้าที่สามต่อไปเป็นต้าชัยวงศ์ที่ป้ายสาม พิชิตมังกรยังคงเป็นตัวนำศิรประภาที่สองเดชไหมฟ้าที่สามต่อไปเป็นต้าชัยวงศ์และหนุ่มเซเว่นที่โค้งปลาย10ออกทางตรง พิชิตมังกรยังคงเป็นตัวนำ ศิรประภาที่สองเดชไหมฟ้าที่สาม ขณะนี้ที่ป้ายเก้าพิชิตมังกรยังคงเป็นตัวนำ ศิรประภาที่สอง เดชไหมฟ้าที่สาม ขณะนี้พิชิตมังกรยังคงเป็นตัวนำศิรประภาที่สองเดชไหมฟ้าที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งพิชิตมังกรหมายเลข2ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 2.76 วินาทีศิรประภาหมายเลข5ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 3.87 วินาทีเดชไหมฟ้าหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 4.46 วินาที